อืมตำน้ำพริกปลาสดนะคะ
ก็ถึงถามว่าคนว่า เดี๋ยวมันนอนครับ
อืม
คนจ้างกองแล้ว
คนนี้ตีนะกระซาแม่ป้อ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 
พริกปลาสดน้ำพริกปลาสด อืมน่ากินมากๆเลย
ก็หมดแล้ว
ใส่ใส่ป่าอย่างก็แน่
ก็หิมลากกันด้วยก็ได้
ปลาช่อนบะ น้ำพริกสดปลาช่อนน้ำพริกสดปลาช่อนนะคะ โอ้เยอะมากๆเลยน้ำพริกสดปลาช่อนวันนี้
อ่ะเอาน้ำเห็น เอาน้ำมาใส่เห็นไหม
ถ้าหนูหลับตัวเองนะหนู
บ้า
ช่วยแล้วแล้วร้อนร้อนร้อน
น้ำพริกสดปลาช่อน โอ้อันนี้ผักผัก ผักหวาน
คนเฒ่ากินมาได้จ้ะไหน นี่แหละคนเฒ่ากินมาได้จ้ะไหน
อืม น่ากินขนาดเลย
พออยู่ลุ่มก็ดีมีฟักมาเตะ ฟักไอ้อย่างอยู่ลุ่มก็ดี เบา
เออเหมาะเตอเนาะ น้ำพริกสดปลาช่อนหม้อใหญ่ๆเลย หม้อใหญ่ๆเลยน้ำพริกสดปลาช่อน
นั่นมันเละน่ะ
ได้พอบอกว่า
เออ
ฟัก ฟักว่าเพราะว่าอยู่แม่
ยังเลยอย่าง
ต้องแน่มาแป้วแล้ว
เนี่ยใส่